แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปสู่หน้าการประมูลได้เลยค่ะ อ่านี่ก็หน้าหลักการประมูลของเรานะคะ ให้เราเลือกสินค้าที่เราต้องการเข้าร่วมประมูลนะคะ อ่ะอยากเข้าร่วมตัวนี้ นี่ ราคาบิดละ สอง บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Oppo Reno เจ็ด แซด ห้า จี นะคะ ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาประมูลล่าสุดตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบห้า บาทอ่ะตัวนี้บิดครั้งละ สอง บาทนะคะ ก็จะมีในส่วนของ วี ไอ พี บิด ด้วยนะคะ ตัว วี ไอ พี บิด ตัวนี้นะคะ สมาชิกจะได้ก็ต่อเมื่อได้เข้าร่วมประมูลสินค้าครบ ห้า รายการ จะสามารถได้ วี ไอ พี บิด หนึ่งสิทธิ์นะคะ ตัว วี ไอ พี บิด ตัวนี้ก็คือเราสามารถ กรอกราคาที่เราต้องการประมูล ไว้บิด ในช่วงเวลาที่ใกล้จะหมดเวลาการประมูลได้เลยนะคะ อ่าตัวนี้ก็เวลาสิ้นสุดการประมูลเหลืออีกหนึ่งวันกับสี่ชั่วโมงนะคะสำหรับคนที่ให้ราคาสูงที่สุดก่อนที่เวลาสิ้นสุดการประมูลจะจบลงก็จะเป็นผู้ชนะการประมูลค่ะ
อ้าวจบแล้วเหรอคะ เป็นยังไงคะ วิธีการสมัครง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาประมูลสินค้ากับเราเยอะนะคะ เดี๋ยวไอขอตัวไปประมูลก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน ไปแล้วค่ะ